44,321 บาท
4321นะครับ
ครับ โอ้4321นับถอยหลังนะถ้าเกิดเป็นเลข5เนี่ย54,000เนี่ย
ไม่ได้กิน
แหลมเลยนะนี่มันย้อนหลังนะเนี่ยสงสัยงวดนี้จะเลขจะเรียงกันนะนับถอยหลังอ่ะ ก็
แม่อู้หากินหาเที่ยวสวัสดีนะครับ
จำเจียว
ก็ขออนุโมทนาสาธุเนาะทั้ง3วันนะครับที่เราทำพรุ่งนี้นะครับเราจะ
อร่อยมาก
มาไลฟ์สด อีกครั้งหนึ่งนะครับเก็บตกนะครับ
ครับ
ท่านที่เข้ามาดูไลฟ์สดย้อนหลังนะแล้วก็อยากจะทำบุญร่วมกันนะครับในการทำบุญครั้งนี้
วันพรุ่งนี้เราจะไลฟ์นานหน่อย
ครับพรุ่งนี้ก็จะร้องเพลงสัก2
เพราะว่า
ชั่วโมงนะครับอาจจะดึกหน่อยแต่ก็ต้องอยู่ด้วยกันนะครับ
ครับ
อยู่ทนและทนอยู่นะพรุ่งนี้นะ
เอาเร็วๆหน่อยไม่ดึก
ครับ
เพราะว่าผมมันเหมือนกับอะไรเนี่ยมันง่วงนอนเร็วนะครับ
นะ ก็นะ ก็ขออนุโมทนาสาธุนะครับกับยอดรวมต้นกันทั้งหมดนะเกือบจะถึง 50,000 แล้วนะครับ
ครับ
อีก 5,679 บาท
ครับ
ก็จะครบ 50,000 บาทนะครับนะ
ครับ
ก็ สุดท้ายนี้นะครับ ด้วยอำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยพระสยามเทวาธิราชเจ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองเจ้าที่เจ้าทางเจ้าป่าเจ้าเขาพระพรหมเทวา ด้วยอำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์ขององค์พระปู่แม่ย่าทุกๆพระองค์ทุกๆองค์ด้วยอำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์ขององค์พระปู่ปาริจิตนาคราช จงปกปักรักษาครอบครัวของ FC ทุกท่านผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านให้มีความสุขความเจริญด้วยอายุวันะสุขภละ พรอันใดอันประเสริฐก็ขอให้พลันสำเร็จพลันสำเร็จพลันสำเร็จทุกคนทุกท่าน เถิน
สาธุ สาธุสาธุครับ
สาธุสาธุนะครับ ขอให้บุญครั้งนี้นะครับที่เราร่วมกันทำ 44,321 บาทนะครับให้ส่งผลให้ครอบครัว FC ท่านทุกท่านนะครับมีแต่ความสุขความเจริญนะครับ ขอบคุณสำหรับไลฟ์นี้นะครับราตรีสวัสดิ์ครับผม
เขาจับแก้วพักน้ำไม่เอาเลย โลนะเฮ้อเขาโลเฮ้อเขานั่นนะ ลุงมาล้างยางเลยนี่
ไม่ทานกับเขาเลยครับเดี๋ยวอ้วนครับ
มันไม่สุกเลย
เดี๋ยวไว้นี่นะต้มไว้นี่นะเดี๋ยวมากินนะ
หมูทะ
เราละย่างเอาเจ้าละย่าง
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่กิม สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้ รายการบอกบุญจบแล้วนะคะ ตอนนี้ก็มากิน
มาไหมยาวๆมา
ยังไม่ได้ลวกหมดนะในหม้อ
ไม้ยาวๆ
กลัวมันไม่หมด
เอ๊ะ นี่เอาไม้ยาวๆให้ไปดา
ไม้ยาวๆให้แม่ดาก่อนเลยลูก เฮ้ลูก
มันจะมีตอนนี้ถ้าอย่างนี้คือมันมียอด
เลยไหมขากล้อง
นี่คือเป็นดอก
มันเลย
นี่คือเป็นดอกบ้านน้ำนี่คือดอกน้ำคือยอด
แม่ไปลงคลิป เอาอะไรคะ
คนตัวของน้องคนนี้ อันนี้จะเป็นดอก
แล้วตัวล็อกมันเป็นอย่างนี้เปล่า
น้ำมันจะมีตุ่มๆเยอะ
จ้าอาชีพ
ไม่กินข้าวอ่ะฮะ
ไปใส่บาตรบ่มือน่ะ
ไม่ได้ไป
มาได้พี่
ไปกับลุงก็ล่ะ
ลงมาผมก็ได้กลางวันจะได้ยินชัด
ไป หาผีหลอก
เออ
เรากินเลย เล็ก
ไฟมันลุกเนี่ย
อย่าเอาลงจากรถล่ะเอาไว้ในรถอ่ะ
จะไม่หนังน้ำประแจนนะ
ไหนโอ้ยกับพี่โตนั่งเนาะ
มันหนังอันนี้ก็ย่างถึงขนมกุ้งอ่ะ
เอาลุงไม่กินกุ้งบ่ เจ็ดโจร
ไหน เหลืออยู่ว่ากุ้งนะ
ย่างเลย
มีน้อยอยู่หรือยัง
เหลือก็ไปกินแน่เหลือ
มาแบบนี้
นิด
ได้
มา
ผัดลูกต้นซาดก็ไปกินได้เด้อ
อยู่ ร้านปูป้าจินนคราชค่ะอยู่กันหลายชีวิตอยู่ ขั้นส่งไปพยัน
อะไรลูกอะไรคะ
ย่าง
มะนาวไปนี่เนี่ยมะนาว
คะ
ย่างกุ้ง
มะนาวเริ่มย่าง
ย่างกุ้งย่างลูกกระทะ
ร้องเพลงจือบอให้ฟังหน่อยเร็ว
ตอนนี้ลุงกับป้าอยู่ไหนคะอยู่สกลนครจ้า
ฮะ
สกลนครอำเภอวานรนิวาส
ร้องเพลงให้ฟังหน่อย
โอ๊ย อืม
ด้วย
ตอนนี้เราจะกินดู
รองเท้าเขาดู
ไม่ใช่แล้วลุง อันแต่พักน้ำไหมเนาะ
ไม่รู้เหมือนกัน
ผักน้ำภาษากลางเรียกอะไร
ไหน
ผักน้ำอ่ะ
ผักน้ำเป็นผักน้ำมันผักน้
น้ำแห้งมาแล้วเจอน้ำแห้งนะเขาลงปัจจุบันลงมา
แบบนี้แหละ
เห็นไหม
กรมันจะใหญ่มากนะ
อืม
แต่ว่าแถวบ้านเราจะ
คุณอนุวัฒน์จะกินอะไรอะไร เจ้าละกินอะไร
เขากินต้มกระดูกหมูพร้อมหนูแล้ว
เค็มจริงป่ะ
ฮะไม่เค็ม
ลุงหยอกใช่ไหม สวัสดีค่ะ คุณ
เค็มนะ
พิพัฒน์รุรั
ชิมดูเอง
ไว้ เฮ้ยฮักฮัก
ไม่ได้ขนาดนั้น แบบลุงเขากินแบบอันนั้นไง กินเปรี้ยวใช่ไหม กินเปรี้ยวกินโน่นกินนี่กินมะขามกินอะไรแกมานานแกก็เค็ม
ก็3
โอ้ย
ค่อยชิมมากินก็ยังไม่เค็มเลย
ห้าอะไรมันไม่มีเลขห้าเลขอะไร
เพิ่ม
เออเลขสี่เลขอะไร
จะให้ลุงกับคุณอนุวัฒน์หน่อย
มันไม่มีเลขแปด ยอด เลขอะไรอ่ะนี่เลข8อยู่นี่นี่
มันเปลี่ยนเป้าหมาย
เลข8อยู่นี่นี่เลขอะไร
เปลี่ยนเป้าหมาย
ลงเตาลึกแล้ว
FC บอกว่าจะ3 ทุ่มแล้วเอ้า3 ทุ่มแล้ว
ยังไม่ถูกเลย เอาเลขอะไรเลขอะไร
3 ทุ่มแล้ว ไอเราก็นึกว่าแต่2 ทุ่ม
อันนี้เลข
ไม่ได้นะมัน
เราก็จะเสร็จเนาะ
ได้จ้าได้จ้า
มันต้องแกะเองนะคะ
เอาไปให้
เอาจานมา
ทำไมเราบอก
โอ้
เดินทางกลับ13ผักขึ้นอยู่แถวไหนป้า
แอดมินมันเลนแอดมินมันเลน
ริมห้วยริมคลอง
วันคล้ายวันเกิดแม่สาครนะคะ เพิ่นเลี้ยงหมูกระทะแล้วก็มี ป้าก็เลยซื้อกุ้งมาด้วยเนาะ
มีวันอะไรเนาะ
ไม่หินลำห้วยก็อยู่สระก็อยู่ไม่ไป
จะไป
ก็ปลูกผัก
ยังไม่มีคนกินเค้กนะเขาจะกินหมูกระทะและกุ้งก่อน เค้กไปกินตอนหลัง
เดี๋ยวก็คงจะเป็นสวเอาไว้
กินได้เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็กินกัน
อะไรแม่อะไรแม่มึงอยู่ คำหยาบ
น้ำซุป
คุณสุนันท์ทำไมกิน น้อยจังป้า
ป้าจะบ้านไม่ใช่ของถนัด
ข้าวต้มมัดหมดหรือยัง ต้มมัดเหลือประมาณ2-3 มัดตรงนั้น
เดี๋ยวเราไปไว้
กิน
อุ่นไว้อุ่นพรุ่งนี้ได้
ย่างกินก็ได้แล้วเนี่ย
พอจะย่างเนี่ย
จะลุกไปทางนั้นเริ่มมาห้ามไป
จะเก็บไปเทท่ามันเดี๋ยว
FC ยาน้ำลายไหลตอน3 ทุ่ม
ว่ากินหมด อิ่มแล้ว
อันนี้ลูกนี่
เอาในกระดาษวาดการ์ตูนมาอยู่ไหน
เฟิร์นย่างให้คุณลุงบอก
ยกไปเลย
จ้าไม่ใช่อื้อ
เอาเยี่ยมลูกนี่นะลูกเลย
ป้าเอาไปให้ลุงก่อนพอแล้วเต็มจานแล้วนั่น เอาไปให้ลุงก่อนไปลูกไป
ได้อยู่กินเลยนี่เขาได้แล้วเจ้าลวกมาให้
เอา นั่นน่ะกุ้งเนี่ย ไปให้ลุงก่อน อย่างไรให้ลุงได้กินหน่อยโอ้โห
ประมาณสัก10 ตัวก็พอไม่เอาเยอะ
นั่นแหละแค่นั้นแหละจานนั่นแหละ
ตัวก็พอไม่เอาเยอะ
เอาออกไหมตัวใหญ่นั่น
พี่วรวีอร่อยทุกคนนะคะ
ขี้มันจะตัวใหญ่ออกไหม
เปิดกุ้งเปิดเอากุ้งมาใส่
แอนมันคีบตัวใหญ่ออก
เมื่อกี้ตัวใหญ่ขี้บอกไหม
ว่าลง
แผนกย่างบอลนั่นน่ะ
เดินก่อนนี้น้องเฟิร์นสวยที่สุด
อ๋อเขาอ๋อรอย่างเขาย่างไงโอ้โห
ทำให้คนอื่นกินมีความสุขลูก
บ่
<laughs>
เดี๋ยวน้ำเร็วๆเนี่ย
อย่าลืมกินตัวเองบ้างเนอะคนย่าง ไม่ใช่ย่างแล้วไม่ได้กินตัวเอง
คีบลงไปแล้วค่อยเลี้ยง
สาธุได้น้อยมากก็ด้วยแรงศรัทธาใช่ค่ะ นะคะ ไม่เป็นไรค่ะการทำบุญได้เท่าไหร่ก็เท่านั้น
วาดเลยอันไหนวาดเลย
ค่ะ
ไม่เป็นเลยเนี่ยเจ้านางเรียกเฟิร์นควรนางฝั่งนั้น
มะม่วง
ค่อยบอกเสือขวดต้องยานคนหรือยานคอย
เออ
ว่า
มันตั้งฟังพี่มันไม่หนังนี่นะ
ไม่ คนย่างกุ้งเขาก็เลยเบียดไปด้วย
ไม่ กำลังอยู่ทางนู้น
เออเออ
เขาต้องการแบบ
เออ
ครอบครองตรงนี้หนูให้เขาเลย
เออให้ก็เลยเออ